สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นการเปิดคลิปที่ถ่ายหลังคลิปอีกทีหนึ่ง ก็คือเอาง่ายๆว่าเดี๋ยววันนี้เดียจะมารีวิวการนั่งเครื่องบินนะคะ ที่ยาวนานที่สุดในชีวิตเดียแล้ว แล้วก็เป็นการรีวิวการมาอเมริกาครั้งแรกในชีวิตของเดียเลยก็ว่าได้นะคะ ก็ไปดูกันว่าเราเจออะไรบ้าง พอดีว่าวุ่นวายยุ่งมากก็เลยไม่ได้ถ่ายต้นคลิปเอาไว้นะ มาถึงมันก็เลยแบบแปลกๆ เราก็เลยถ่ายตรงนี้ดีกว่า อ่ะ ไปดูกันนะ ว่าจะวุ่นวายขนาดไหน ชิว
ตอนนี้ก็อยู่ตรงทางเดินไปเกตนะคะ แต่ว่าแบบเออมันโล่งมากอะทุกคนดูดิ มันโล่งอย่างนี้เลยอะคนเหมือนแบบพวกร้านอันนี้อะไรอะ King Power ก็ปิด แล้วก็อะไรร้านอะไรอะคือสนามบินคือแบบเหมือนแบบ Resident Evil อะเหมือนซอมบี้จะมาคือโล่งมากแบบโล่งมากยังไม่เคยเป็นไปก่อนไม่ไม่เคยเป็นมาก่อน
<laughs>
แม่บอกว่าให้ถ่ายเดียมันเงียบแบบ
ถ่ายความเงียบมาก
เงียบแบบไม่เคยเห็นแบบสนามบินแบบเงียบเหงาอย่างนี้มาก่อนเลยจริงๆ
เราเราได้นอนแน่งานเนี้ย นอนยาวสามสาม
ใช่ หน้ามาคือแบบบ่ได้นะบ่ได้นะ
คืนเลย อืม
ตอนนี้นะคะตอนแรกเราก็แบบ เออกลัวโควิดเราก็เลยนั่งแบบขอเขาพี่คะขอนั่งแบบท้ายๆนะคะ เพราะว่า เออกลัวโควิดไม่อยากแบบเออเจอคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยทุกคนสรุปว่าคนก็เยอะเหมือนเดิม แล้วเราก็แยกนั่งกับแม่ เพราะว่าเผื่อว่าจะได้นั่งคนละแบบคนละแถวไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือแบบท้ายจริงท้ายจริงท้ายจริงท้ายแม่คือท้ายสุดเลยอะเออ
ถ่ายถ่ายรูปให้หน่อย
อะไรนะ
ถ่ายรูปให้หน่อยแบบเมื่อกี้
ใช่แบบเมื่อกี้เหรอ
เออ
ได้ได้
เร็วเร็วเร็ว
นะคะมีคนอยู่ข้างหลังนะคะ
นี่ของเดียนะคะ ก็จะเป็นไม่รู้เห็นใช่ไหมสตูเนื้อนะคะ มันฝรั่งแล้วก็มีผัก อันนี้น่าจะเป็นข้าวเนาะแล้วก็อันนี้เป็นน่าจะเป็นของหวานแล้วก็มีน้ำแอปเปิ้ลกับขนมปังแล้วก็น้ำเปล่า เม็ดมันจะแบบไม่เหมือนเม็ดข้าวอ่ะ ยาวๆเรียวๆใหญ่ๆเนี่ยดูดิแต่ในนี้มันก็ดูเหมือนข้าวอยู่นะเนาะมันก็คงเป็นข้าวแหละนะ <laughs> เออ เขาพักเกิลแล้วครับ เราก็ กำลัง landing อยู่นะคะ ถึงโดฮาแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินโดฮาแล้วนะคะ อืมเขาแบบไม่ให้นั่งเลยอะกั้นไว้อย่างนี้เลยอะ เราต้องห่างกันสักพัก
ห่างกันสักพัก
เออ แต่ว่าตอนแรกมาถึงคนเยอะนะ ตอนนี้คนน้อยแล้ว
ขึ้นเครื่องกันหมดแล้วมั้ง
เออเขาน่าจะขึ้นเครื่องกันหมดแล้วอะคือเดียมาลงนี่ใช่ป่ะเพราะต้องรอเปลี่ยนเครื่องเจ็ดชั่วโมงเจ็ดชั่วโมง ชิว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 ๆเพราะว่า รอแค่เจ็ดชั่วโมง แต่ว่าจะไปขึ้นเครื่องเนี่ย กว่าจะไปถึงไมอามี่เนี่ยก็คือสิบห้าชั่วโมงครึ่งแม่เนอะทุกคนคะ มันแบบ อือหือ
หลับยาวไปเลย
ไม่เคยเดินทางอะไรแล้วรู้สึกว่าแบบมันยาวไกลขนาดนี้มาก่อน นี่คือครั้งแรกที่เรารู้สึกว่า เออ ไกลจริง เดินทางแบบ อืม ที่สุดละ ไม่เคยนานขนาดนี้มาก่อน สองวันได้ปะ สามสิบชั่วโมงอะ การเดินทางทั้งหมดอะสามสิบชั่วโมงอะตอนนี้คือหัวเย็นแล้วนะ ต้องหนีบผมหน่อยนะ ต้องหนีบผมหน่อยนะ ผมนี่บ่ได้แล้วนะ เดี๋ยวไม่สวย คุณคุณหญิงก็สภาพไปแล้วนะคุณหญิง
เบื่อ
อาหารอีกหนึ่งมื้อของเรามาแล้ว เป็นข้าวกับไก่ สลัด อ่า แล้วก็อันนี้น่าจะของหวาน มันเป็นน้ำแอปเปิลแล้วก็ ขนมปังขนมผัก นี่นะคะ ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ ส่งขนมมาให้เรากินระหว่าง อยู่ที่นู่นแต่เรามากินบนเครื่องอะจ้า คือกินไปเยอะแล้วนะ เราแบบ เหลือแค่นี้ <laughs> ก็ไม่หิวเท่าไหร่หรอก สิบสามชั่วโมงเบาๆก็ <sighs> หาอะไรกินบ้างอะไรบ้าง บางทีการนั่งเครื่องบินก็สบายเกินไปจนจะทำให้เราอ้วนทุกคนเหมือนแบบ เป็นคุณนายอะนั่งดูหนังอยู่เฉยๆ แล้วก็มีอาหารมาเสิร์ฟ กินทั้งวันเลยจริง เดี๋ยวจะให้ดูตอนนี้แบบอาหารมาเสิร์ฟอีกแล้ว เสิร์ฟแบบ รัวๆรัวๆนี่คืออีกหนึ่งมื้อกับภาคสุดท้ายของแฮร์รี่แล้วนะคะ สุดยอดไปเลยทุกคน ขนมปัง ก็มีข้าว อะไรเอ่ย ดูสิ โอ้ อะไรไม่รู้ แต่ก็ดูน่ากินดี เย้ทุกคนถึงไมอามี่แล้วนะคะ โอ้ว้าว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 กำลัง landing แล้วว้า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 ว อะไรครับเนี่ย เออ สวยนะเมืองเขาเนี่ย ท้องฟ้าก็เป็นใจอย่างต้อนรับเรามา อะไรก็เป็นใจให้เรา
ช้อปปิ้งวันแรก หาของกินก่อน จะหญิงหยิบยิกเลยอะโวคาโดของแม่
อะ
ลูกอย่างใหญ่
ลูกอย่างใหญ่ ซื้อไปก่อน
หิว หิวหนึ่ง หิวหนึ่ง
ค่ะ ตอนนี้นะคะเดียก็มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ห้องแล้ว ก็อยากจะเล่าถึงก็ประสบการณ์นะคะ ที่เดียนั่งเครื่องบินมา สามสิบ ชั่วโมง ก็คือ flight แรกของเดียนะคะ ก็คือจากกรุงเทพมาที่กาตาร์นะคะ ใช้เวลาประมาณ เจ็ด ชั่วโมง แล้วก็รอที่สนามบินอีก เจ็ด ชั่วโมงนะคะ กว่าเครื่องเราจะออกนะคะ แล้วก็เดียก็เลยต่อ flight นะคะ อีก flight หนึ่งก็คือสรุปว่าเดียไม่ได้บินตรง เดียก็คือเดียต้องต่อหนึ่ง flight นะคะ ก็จากกาตาร์มาที่ไมอามี่นะคะ ก็ใช้เวลาอีก สิบห้า ชั่วโมงครึ่งค่ะทุกคน สิบห้า ชั่วโมงครึ่งก็รวมสนธิแล้วประมาณนะคะ สามสิบ ชั่วโมงในการเดินทางค่ะ ถามว่า ได้อะไรจากการเดินทางครั้งนี้นะคะ ได้มา หนึ่ง กิโลกรัมค่ะทุกคน จริงๆ อย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปไปนะ ก็คือได้กินแล้วก็นอนแล้วก็ดูแฮร์รี่พอตเตอร์จบแบบทุกภาคอะทุกคน คือว่างมากแล้วสบายมาก เดียโชคดีตรงที่ว่าที่นั่งข้างเดียไม่มีคนนั่งเลย เดียก็เลยสามารถที่จะนอนนอนไปเลยได้ คือเดียนั่งแบบมันเป็นสามที่นั่งใช่ไหมคะ แล้วก็ตอนนี้มันเป็นโควิด เขาก็เลยให้นั่งแบบคนเว้นคน ทีเนี้ยไอ้ตรงที่เดียนั่งอ่ะ มันไม่มีคนนั่งด้วย ฉะนั้นเดียก็เลยนอนสบายเลยจ้า ทีนี้ก็เลยกินแล้วก็นอนของจริง น้ำหนักขึ้นมาหนึ่งกิโลกรัมถ้วนทุกคน เออ อันนี้เรื่องจริงที่แบบ อื้อหือ ไม่อยากจะพูด แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ต้องลดความอ้วนนะคะ <laughs> ไม่ไหวนะ คือมันสบายมากกินแล้วก็นอนจริงๆ แล้วก็ เอ่อ จากไมอามี่นะคะ มาอยู่เมืองที่เดียอยู่เนี่ย ก็ขับรถประมาณ สองชั่วโมง เนาะแต่ว่าอยู่ในฟลอริดาเหมือนกันคือฟลอริดาคือเป็นรัฐหนึ่งที่แบบใหญ่มากเออก็เดี๋ยวเดียจะมารีวิวนะคะก็ชีวิตในการอยู่ที่นี่เป็นอย่างไรบ้างก็รอติดตามได้นะคะในคลิปต่อไปแล้วก็ถ้าใครนะที่อยากจะให้เดียทำอะไรที่นี่หรืออยากให้เดียทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะก็พิมพ์บอกกันได้เลยเนาะเดียจะได้แบบเออมีไอเดียว่าจะทำอะไรดีอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันค่ะ